มาริสายังคิดว่าเหลาคำเป็นลูกสาวของแม่อยู่ <laughs> เหลาคำเป็นลูกชายนะคะ ลูกชายสายธรรม ทำไมสาวดอยถึงเรียกเหลาคำว่าลูกชาย จริงๆเหลาคำอายุเท่าไหร่สาวดอยไม่รู้ เหลาคำอยู่ที่ไหนไม่รู้ เหลาคำเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้สนใจ เหลาคำจะเป็นใครก็ก็เรื่องของเหลาคำมันเป็นสิทธิเหมือนมาริสามาริสาจะเป็นใครก็เรื่องของมาริสา แต่ถ้าณเมื่อไหร่ที่เข้ามาคุยกันในช่องนี้ของสาวดอย เรามาคุยกันในฐานะเพื่อนพี่น้อง เราส่งต่อแต่สิ่งดีๆ แลกเปลี่ยนข้อคิดดีๆ ให้กัน แค่นี้สำหรับในโลกโซเชียลในช่องของสาวดอยสตอรี่สาวดอยขอแค่นี้ เรื่องส่วนตัวของแต่ละคนให้เป็น มันให้เป็นสิทธิของแต่ละคนไปเนาะคุณ ชัยนารายณ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สาวดอยกำลังจะลงแล้วก็แวะมา ขอบคุณนะที่แวะมาปิดท้ายมาฟังสาวดอยจ่ม <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจ แล้วก็จะอนุโมทนาสาธุมากๆ ถ้าใครจะช่วยแชร์ให้สาวดอยเนาะบางคนอาจจะมีเฟซมีเพื่อนมีอะไรเยอะ ซึ่งทำไมถึงอยากให้ช่วยแชร์ก็เพราะว่า ช่วยแชร์ ช่วยกระจายช่องชูเกียรติขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วยกระจายช่วยโปรโมทช่องให้สาวดอยหน่อย เราก็อยากจะให้ช่องเราใหญ่เป็นที่รู้จักบางคนเขาก็ไม่ได้รู้จัก แต่คนจะรู้จักช่องของเราเยอะก็ ก็เนื่องจากเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยแชร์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 เนาะแล้วช่องของสาวดอยมันอาจจะไม่ได้มีสาระอะไร แต่ทุกการแชร์ของเพื่อนๆที่แชร์ช่องของสาวดอยออกไป อาจจะเลือกเอาคลิปใดคลิปหนึ่งแชร์ก็ได้ ที่มันอาจจะดูมีสาระหน่อยเฟิร์สเฟิร์สขอบคุณนะ ก็ แชร์ไปแล้วมันก็คง อาจจะ ไม่ได้บุญกุศลอะไรมากมาย แต่ก็ไม่เป็นบาปเป็นกรรมหรอก <laughs> สาวดอยก็มั่นใจว่าช่องของสาวดอย เพราะเราไม่ได้อยู่ในโหมดที่ว่าไปเบียดเบียนหรือว่าอะไรใครทั้งทางความคิดคำพูดและการกระทำเนาะเราอยู่ในโหมดนี้ อยากให้นำเสนอวิถีชีวิตบ้านๆธรรมชาติบ้านๆของสาวดอย แล้วก็งานทอผ้า handmade ของสาวดอย แล้วก็ตัวตนความเป็นตัวตนของสาวดอย เผื่อว่าใครมีข้อคิดอะไรมาแลกเปลี่ยนกันเวลาสาวดอยไลฟ์สดเนาะหนึ่งความคิดของเธอหนึ่งความคิดของฉัน เราเอามาแลกกัน เราก็จะได้สองเนาะ หนึ่งบวกหนึ่งเราก็ได้สองแต่ถ้าหนึ่งความคิดของเธอหนึ่งความคิดของฉันเราไม่เอามาแลกกัน เราถ้าคนที่เขาฉลาดฉลาดอยู่ในความคิดนั้นก็ฉลาดมันอยู่อย่างนั้นคนเดียวนะไม่แบ่งปันคนอื่นมันก็ไม่ใช่เราต้องแบ่งปัน ถ้าคิดจะแบ่งปันคิดจะส่งต่อส่งต่อแต่สิ่งดีๆ ที่เป็นประโยชน์ที่ช่วยให้ ตัวเราแล้วก็คนที่ฟังเราเนี่ย ได้ข้อคิดได้ประโยชน์ให้ มากที่สุดถึงแม้อาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็ให้เขาได้ได้ข้อคิดหรือว่าได้อะไรจากเราที่มันทำให้เขาได้คลายทุกข์ได้ได้คลายทุกข์ได้นิดนึงหนึ่งวินาทีสองวินาทีก็ยังดีเนาะแค่นี้ อย่ามองข้ามอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆบางครั้งบางทีแค่หนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ที่มันเป็นกำลังใจมันมีค่ายิ่งใหญ่สำหรับผู้รับเสมอมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ให้แต่สำหรับผู้รับมันมากมายมหาศาลมันอาจจะไม่ใช่กับทุกคนแต่สำหรับบางคนนะมันใช่เราเคยไหมบางทีเราแค่ได้ยินคนอื่นเขาพูดเขาไม่ได้เจตนาพูดกับเราเขาพูดกับคนอื่นแต่เผอิญเราไปได้ยินเรากลับรู้สึกว่าคำพูดนั้นมันสร้างกำลังใจให้เรามากมายอันนี้สาวดอยเคยเจอนะโอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็เหมือนเดิมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พูดคุยสนทนากันมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมขออโหสิกรรมกันและกันทุกกรณียกรรมนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปอ้าวแต่ว่าแม่อุ้ยแต่กะเจ้า <laughs> มาแอบฟังเมินละก้า <laughs> จะลงแล้วป้าอุ้ยปะเดี๋ยวเราไปซ้ออาบน้ำกินข้าวกันเนาะแล้วสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลที่พวกเราได้ร่วมสร้างกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในโลกโซเชียลหรือในไหนๆก็แล้วแต่เนาะก็ขอน้อมนำองค์คุณบารมีเป็นประธานในการน้อมแผ่อุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของพวกเราทุกคนทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิและแผ่ให้กับสรรพสิ่งทั้งหลายที่เขาไม่มีโอกาสสร้างเราให้เขาได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญที่พวกเราร่วมกันสร้างนี้โดยทั่วกันแล้วให้เขาได้หลุดพ้นจากบ่วงบาตอาฆาตพยาบาทบ่วงทุกข์บ่วงกรรมทั้งปวงอโหไออโหสิเสร็จแล้วก็สาธุเนาะโสโสเวลาโสโสผายอย่างนี้เลยนะโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะศีลเสมอแล้วเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเอาคลิปก่อนเอาบันทึกไฮไลท์ก่อน